มามาพี่น้อง แซ่บๆนะ อืม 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 สบายดีและสวัสดีครับพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับสองเด็กเปาพัน Channel สินเก่าสินเคย มื้อนี้บาเล็กสิพาทุกคนมากินเนาะ ตำมะละกอหรือว่าตำมะฮุ่งเองเนาะนี่เนาะ บักพริก ต้นบักพริกสดๆเลยพี่น้องมา อ่าของเก่าก็เป็นมะเขือมะกะถินมะถั่วฟูแล้วก็ หน่อไม้ไหลต้มเนาะแล้วก็ผักกาดขาวพี่น้องเอามาพี่น้อง เดี๋ยวอยู่จ้า นี่เนาะ ใส่มะกอกเลยพี่น้อง ปลาตัวคักๆๆๆ บักพริกกับต้นเลยพี่น้อง ปลาตัวน้ำลายไหล อืม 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 หน่อไม้ อืม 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 ข้าวหลามพี่น้อง อืม เขาทา โอ้ข้าวหลายหอมกรอบพี่น้อง อืม อืม มันคือพี่น้อง อืม มากระถินกินกับอ่า ตำส้มคักหลายพี่น้อง อืม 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 พริกหลายพี่น้อง หน่อไม้ เอามันพี่น้องโอ้คักหลายไป มันนี่ยั่วๆจับพี่น้อง อืม อืม ผักกาดขาว อืม แซ่บๆพี่น้อง อืม อืม หน่อไม้พี่น้อง หมักเทน อืม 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 มะเขือ อืม อืม แซ่บๆไปเนาะอืม อืม อืม ถั่วฟู มะกอก อืม เสียงนกห้องพี่น้อง อืม อืม มามามาแซ่บ มามาพี่น้อง แซ่บๆครับ อืม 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 แซ่บถึงใจพี่น้อง อืม เอาพี่น้องเนาะ คลิปนี้เนาะ ตำมะละกอ กินใต้ต้นมะพริก ก็จบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้อง บายเจอกับบ่าวเล็กคลิปหน้านะจ้าบ๊ายบาย